รถถัง เผยล่าสุดอาการบาดเจ็บบริเวณมือซ้ายเริ่มดีขึ้นตามลำดับ สามารถกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้ว ตั้งเป้าอยากออกไปชกต่างแดนอีกครั้งในปีนี้ อาการบาดเจ็บที่มือซ้ายของผมตอนนี้ดีขึ้นแล้วประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังต้องคอยบำบัดดูแลใกล้ชิดเพื่อให้สมบูรณ์มากที่สุด ส่วนเรื่องทำร่างกายแฟนมวยไม่ต้องกังวล ผมใช้เวลาไม่นานสามารถกลับมาฟิตเต็มที่ได้แน่นอน ตอนนี้ผมมีความกระหายอยากกลับมาชกให้แฟนมวยทุกคนดูมากครับ ส่วนเป้าหมายในปีนี้ รถถัง วางเป้าอยากมีโอกาสได้ไปโชว์ฝีมือในต่างแดนอีกครั้ง หลังเคยชกในศึก one Fight Night สิบ ที่สหรัฐอเมริกามาแล้ว โดยหวังเห็นแฟนมวยจากทั่วทุกมุมโลกได้รู้จักกับสไตล์การชกบู๊ของตนเองมากยิ่งขึ้น ในปีนี้ ถ้ามีโอกาสผมอยากไปชกในต่างประเทศอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่อเมริกาหรือกาตาร์ อังกฤษและญี่ปุ่น ถ้าร่างกายผมสมบูรณ์พร้อมไปชกได้ทุกที่ ไฟต์ต่อไปผมพร้อมแสดงสไตล์การต่อสู้บู๊ดุเดือดแบบรถถังคนเดิม โดยจะเพิ่มความโหดมันฮาและความแข็งแกร่ง ให้ทุกคนได้เห็นกันครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง